สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเหมือนเดิมเนาะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าฮาวายเฮียเทกิเนาะครับเนาะเกมใหม่ของ PG กันเลยจ้ะไม่ไม่สดๆร้อนๆกันเลยนี่ครับเนาะมาแบบรูปร่างก็จะเหมือนคล้ายๆกับเกมโทเทมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับผมมา แต่ว่าวันนี้ก็จะจัดให้กันเลยครับผมมาดูกันมาสิเป็นจังไรครับเกมใหม่ของ PG กันครับผมมา มันแตกแบบไหนผมก็ยังไม่รู้เนาะมาดูกันไปพร้อมๆกันเลยครับผมมันจะแตกหรือมันจะไม่แตกครับผมมาไปที่เวทสิบก็พอครับผมมา ขอปรับเทอร์โบหน่อยละกันครับเพื่อความไวความชัวร์ของเราจ้าเอาโอ้มันมาแบบนี้ครับสามแถวครับมาอ่ะเหมือนเกมทั่วๆไปเลยละครับผมอ่ะไปต่อกันยาวๆเลยละกันนะจ้าแบบนี้ก็เสียโจรจะมาดูกันแบบนี้ว่าจังไหนโอ้โหวายครับอ๋อ อ๋อมันมาเรื่อยๆแบบนี้อ๋อ แต่ว่าก็เงียบไปแล้วจ้าโอ้ยไปได้ ไปบ่ระไปบ่ระมันสิแตกให้เฮาบ่มาดูกันจ้าโอ้โหค่อยๆกระตอดขึ้นไปแบบนี้อ๋อวายค่อยๆกระตอดกระตอดไปเนาะ กระตอดก็แปลค่อยๆแบบขยับขึ้นบนเนาะทุกคนนะ เหมือนคล้ายๆกับเจ้าไอ้ซูชิโออิชิหรือเปล่าวะมา ผมก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่เนาะทุกคนนะมา บอกแล้วก็ไปกันต่อครับผมมากำไรเน้นๆแล้วครับผมมาเป็นได้เป็นได้มาดูกันครับ มันขึ้นลงขึ้นลงอ้าวยังไงสเกตเตอร์สเกตเตอร์แบบนี้เสียโจรบราเสียโจรบราเฮ้ยบอธรรมดาครับผมมาจากสิบสองครั้งครับผมมา เข้า free game ครับผมมาจัดไปครับตอนนี้มีกำไรในมือแล้วมาแบบนี้ก็เสียโจรไปจ้าโอ้โหไรแบบนี้วายมาแบบนี้ก็ไปเรื่อยๆกันเลยครับผมมา ไหลขึ้นไหลลงแบบนี้ระเสียโจรเลยแบบนี้โอ้โหบ่มีตัวต่อเนาะทุกคนเนาะเอาไปต่อกันเลยละกันครับผมมาโอ้โห เป็นได้เป็นได้บ่ธรรมดาครับผมมาผิดช่องอีกแล้วครับไอ้ไพ่นอแนวนอแนวนี่นะครับเนาะ อืมเป็นไดละจ้ามันต้องเจอเฮ้าแบบนี้โอ้โห แบบนี้มันต้องเจอจังหวะเฮ้าเนาะมาเดจ๋าแบบนี้โอ้โหอีกแล้วเราอีกแล้วมันเป็นไดแบบนี้มันเป็นไดมาเดดอกนี้ว่าจังไดโอ้โหสับปะรดบ่มาครับผมมาอาไปต่อกันยาวๆกันจ้าเกือบไปแล้ว มาดิโอ้โหมาดิครับผมได้รุนได้รุนมาแบบนี้ก็เสียโจรอีกเหมือนเดิม มันเป็นยังไงวะ อ่ะกำไรร้อยสองร้อยครับถือว่ามีกำไรอยู่ในตัวก่อนจะดอกนี้มันจะร้อยสองร้อยบระ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอาได้รุนยาวๆโอ้โหเสียดายครับมา มันเป็นยังไงมันเป็นสียังไงแบบนี้มันเป็นสียังไงเนี่ยละมันเป็นสียังไงมันเป็นสียังไง ได้รุ่นไหมมาดิยังไงยังไงยังยังไงโอ้โหมาดิยังไงหน้ากากมาดิโอ้โหสับปะรดขอหน้ากากอีกทีมไอ้ช่องแรกอะโอ้โหมาเตดอกกล้วยไม้เนาะทุกคนเนาะ รางวัลก่อนโตครับสามสามสี่เนาะครับเนาะอ่ะ ว้าวเราก็ไปอีกดอกสุดท้ายมาดูกันจ้ามันเป็นจังไดมันเป็นจังไดดอกสุดท้ายเฮาเนาะร้อยสี่สิบสี่ครับผมมาได้ลุ้นต่อยาวๆบ่โอ้โหบ่ได้ครับผมมา อ่าได้ร้อยสี่สิบครับผมมาดูรางวัลรวมกันครับผมมาหกร้อยเก้าสิบสามครับก็พอได้เล็มกันอยู่ครับผมมา ขอขึ้นเป็นสามสิบครับเพื่อความไวความชัวร์ครับเกมนี้มันแตกแบบนี้ครับผมมา ครั้งแรกของผมเหมือนกันทุกคนเลย มาดิโอ้โหเงียบจ้อยอ้าวมาดิสับปะรด สับปะรดขอกำไรสักพันก็ได้มาดิขอกำไรสักพันก็ได้มาดิโอ้โหกำไรมาแล้วครับหนึ่งพันเราเป็นไดเป็นไดทุนแปดร้อยเป็นแปดร้อยมาแล้วจ้าสามร้อยหกสิบโอ้โหบ่ธรรมดาครับดอกนี้รางวัลก่อนโตเจ็ดเจ็ดแปดครับผมมา เอาไปต่อยาวๆกันเลยละกันนะจ้าโอ้โห โอ้โห มาดิได้ลุ้นว่ายังไงดอกอย่างนี้มันเป็นได้ร้อยแปดสิบครับผมมาอีกแล้วจ้าโอ้โหสี่ร้อยครับของแพงๆของดีๆมาดิได้ลุ้นยังไงโอ้ยผิดช่องครับผมนากาเกือบไปครับได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ อ่ะตอนนี้อยู่ที่สามพันแล้วว่าเอาเรื่องว่าเอาเรื่องว่าแบบนี้เอาเรื่องว่ามาว่าเราเข้าแล้วว่ามันเป็นของเราแล้วครับผมมาดิโอ้โหรู้นี้ขยับเป็นสามสิบแต่นานก็แล้วเนาะทุกคนเนาะโอ้โหเสร็จโจรไปครับเท่าไรครับดอกนี้สามร้อยห้าสิบครับมา กำไรเน้นๆสองพันละจ้าโอ้โหโอ้โหมาเด้โอ้โหสุดจัดบระอายมาเด้จ้า เกือบไปแล้วครับผมมาไปต่อกันยาวๆเลยละกันนะจ๊ะมันเป็นยังไงมันเป็นซิยังไงมันเป็นซิยังไงวะมาดูกันจะดอกนี้ มา เพื่อความเร็วความชัวร์ครับมา มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงโอ้โหโอ้โห มาดิจ้าได้รุนไหมได้รุนไหมอือ มาดิครับผมแบบนี้ก็สุดจัดปารัดบอกอีกแล้วเราจัดไปเรื่อยๆกันเลยจ้ะ เงียบใจเงียบมิดซีรีกันเลยเนาะครับเนาะโอ้โหมาครับได้ต่อยอดได้ต่อยอดมา มาดิจ้าโอ้โหไหลยาวๆดิยังไงเออมาแบบนี้ก็พอดีใจแห้งนะครับเนาะโอ้โห มันน่าไหลยาวๆเนาะครับเนาะอ่ะสามพันหกครับดีกว่าบ่ได้นะครับเนาะ มันเป็นได้ของแพงๆแบบนี้ก็เสียโจรไปครับสี่พันสองมาแล้วจ้าแบบนี้สับปะรด โอ้โหบอกมาครับรางวัลก่อนโตไม่ก็จะเจ็ดร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะเอาไปต่อยาวๆกันเลยจ้า มันเป็นได้มันเป็นได้มันเป็นได้โอ้โหบ่ธรรมดาอีกแล้วมาเพื่อฟุกเพื่อฟุกเพื่อฟุกห้าพันว่ะเพื่อฟุกห้าพันมานี่ยังไงโอ้โหเกือบไปอีกแล้วครับรางวัลก้อนโตมารัวๆครับหกร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะ อีกสองร้อยบอกให้ครับผมมาดิขอเถอะสักสองร้อยขอสองร้อยเถอะมึงเอ้ยบ่ได้วะเอาไงต่อดีวะอ่ะ ขึ้นเป็ดแมงเลยว่ะสู้ต่อเลยจ้ามา มันเป็นสิยังไงมันต้องเจอเรามันต้องเจอเราแบบนี้ได้ไหมโอ้โหอีกน้อยเดียวก็ไม่ให้เนาะขอสักห้าพันนี่นะมา ขอห้าพันครับขอห้าพันขอห้าพันเถอะมึง ขอเถอะไหลเถอะโอ้ยมาสบายใจแล้วแล้วเนาะครับเนาะห้าพันแล้วครับผมมาอยู่ได้อยู่ได้มันอยู่ได้แล้วครับผมมันอยู่ได้หน้ากากมาทัว มาจากเราอยู่ได้แล้วครับผมมาห้าพันหกครับโอ้โหกำไรเนียนๆครับผมมา ยอมบ่ได้ครับผมมันกำลังแตกเนาะมันกำลังแตกมาจะฟรีเกมตกตูดงามๆเลยครับผมมาฟรีเกมตบตูดกันเลย มันเป็นไดมันเป็นไดเงียบใจมันเป็นไดครับเพลินครับเกมใหม่เราเพลินแล้วครับแตกแบบนี้ก็เพลินไปดีทุกคนเลย มันเป็นสียังไงมาดิโอ้โห มา ขออีกสักสี่ร้อยได้ไหมมาขอแบบได้ทุนเนาะ ห้าพันแปดอะไรอย่างนี้นะมาดิเออมาแบบนี้ก็เสียโจรไปดิยังไงไหลไหมโอ้โหไหลไปดิเก้าร้อยโอ้ยมาแล้วจ้ะหกพันแล้ว มันเป็นสียังไงดอกนี้จ้ามันบ่ธรรมดาเลยวะมันเจเบียดห้าสิบเขาให้มาอีกแล้วจ้าไหลไปดิเฉียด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 สามพันห้าก็แตกหมื่นนะเอ้ยบ่ธรรมดาอีกแล้วเราเนาะครับเนาะซุปเปอร์ไปจะสามพันแปดเนาะของแพงๆมาแบบนี้มันก็เป็นได้ล่ะจ้า มันเป็นไดเบ็ดห้าสิบครับเบ็ดห้าสิบแบบนี้ก็เสียโจรไปจ้ะมันเป็นไดโอ้โหได้รุ่นได้รุ่นลอยลอยมาแบบนี้โอ้โหมาจะสองร้อยได้รุ่นยาวๆบราสับปารถมาก็เสียโจรไปเจ็ดร้อยห้าสิบ ยังโอ้โหน่าเสียดายครับรางวัลก้อนโตมาอีกหนึ่งพันห้าสิบห้าเนาะ เอามาโดยสองดอกสุดท้ายครับผมมาครับมันเป็นยังไงแปดร้อยแตกหมื่นนะครับผมมาฟุกครับผมลูกฟุกแหมเกือบจะพอไปแล้วนะทุกคนเนาะเมื่อกี้เราเกือบพอที่ห้าพันแล้วเดี๋ยวเราหน้าหมื่นซื้อต่อครับผมมาจัดมาที่ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองกันเลยเชียวครับผมมาตบท้ายงามๆกันเลยครับผมมาจัดมาโอ้โหแตกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันขนาดนี้แล้วก็บอยู่ละจ้าทุนมาแค่แปดร้อยเองครับผมแตกหมื่นขนาดนี้ก็โอเคครับใครที่อยากแตกหมื่นเหมือนผมก็ตายคลิปได้เลยครับผมมาของดีๆมีให้ชมครับผมเนาะโอเคครับผมมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยละกันนะผมวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้าครับมาด้วยทุนแปดร้อยครับผมเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะผมนะขอบคุณครับ